สวัสดีครับ ขอนำเสนอหลักสูตร Creative and Innovative Thinking for Business Development ครับ เป็นเรื่องของการคิดเชิงสร้างสรรค์นำไปสู่นวัตกรรม และ นำไปใช้กับการพัฒนาธุรกิจครับ Business Development ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้และเข้าใจว่า ตอนที่เรากำลังสร้างธุรกิจใหม่ๆนะครับ เป็นเรื่องของ Business Development นั้น เราควรให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรครับ จริงๆแล้วการพัฒนาแผนธุรกิจ หรือการพัฒนาธุรกิจใหม่ๆนั้น เป็นหัวใจสำคัญครับของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทีมการตลาด ทีมขายนะครับ หรือทีมที่เป็น บี ดี โดยตรงครับ ตรงจุดนี้ครับ การพัฒนาธุรกิจใหม่ๆนั้น เป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับสิ่งที่จะเป็นแผนธุรกิจครับ เพราะเราพัฒนาธุรกิจแล้วเราต้องมีแผนรองรับครับว่าแล้วเราจะทำธุรกิจนั้นอย่างไร งั้นหน่วยงาน บี ดี จะต้องทำ feasibility study ครับ ให้เห็นภาพว่าแล้วความเป็นไปได้ของธุรกิจนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ธุรกิจนี้จะเกิดยอดเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่ และจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรบ้าง ธุรกิจนี้มีอะไรบ้างที่ แปลกแตกต่างกับคู่แข่งขัน เพื่อทำให้เกิด competitive ในการแข่งขันได้ ก็คือเป็นเรื่องของความได้เปรียบในการแข่งขันครับฉะนั้นตัว บี ดี ก็จะกลายเป็นเรื่องของการที่เราจะต้อง ยึดว่าเราต้องการเป็น cost leadership ต้นทุนถูก และหรือเป็น differentiate และหรือเป็นเรื่องของ focus segment ครับ พอผู้เรียนเกิดความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจแล้วที่เลือกจุดประสงค์แล้ว นั่นแหละครับ คือสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดความแตกต่างและชนะการแข่งขัน เราเรียกว่าการสร้างนวัตกรรมครับ งั้นจุดนี้นะครับเราอาจจะต้องสร้างกรอบความคิดในการพัฒนา ธุรกิจครับ ดังนั้นเราก็จะนำการคิดเชิงตรรกะที่เป็นเชิงของเหตุและผลดูแข็งใช่ไหมครับ กับการคิดนอกกรอบที่เป็น lateral thinking นะครับ ดูเหมือนกับเป็นการออกจากกรอบเดิมๆ สองความคิดนี้จริงๆแล้วควรแยกจากกัน แต่ในแง่ของการทำธุรกิจแล้วจะ นำมาเสริมซึ่งกันและกันครับ เพราะ logical thinking เป็นเรื่องของ bird eye view เป็นการมองภาพใหญ่ กับสิ่งที่เรามีเป้าหมายครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าใครเคยตีกอล์ฟนะครับหรือรู้จักกีฬากอล์ฟจะเห็นภาพว่า นักกอล์ฟครับ ถ้าเป็นมือสมัครเล่นไปถึงปุ๊บตีเลยนะครับ ไม่ได้สนใจ layout ซึ่งจะมีปัญหาอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับทรายนะครับ หรือมีหญ้าหนา layout ของกรีนเป็นอย่างไร เพื่อวางแผนในการ ตีครับ เราเรียกว่าสร้าง scenario งั้นหากผู้เรียนเกิดความเข้าใจในเรื่องของ logical thinking ก็จะเข้าใจว่าแผนธุรกิจที่ตัวเองกำลังจะทำอยู่นี้ จะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างงั้นเรามี scenario อะไรบ้างครับ ที่จะทำให้แผนนี้บรรลุความสำเร็จ ตรง scenario นี่แหละครับ เราสามารถใช้ความคิดนอกกรอบหรือ lateral thinking เข้ามาเกี่ยวข้องได้ครับ lateral thinking จะทำให้เราไม่ยึดติดกับข้อจำกัดครับ จะทำให้เราคิดออกมาก่อนครับว่าเราน่าจะมี scenario อะไรบ้าง มองหลุมทรายนะครับ เป็นเหมือนหญ้าอ่อนครับ <laughs> ภาษาของกอล์ฟนะครับ ตกไปแล้วไม่ต้องกลัวครับตีได้ เพราะฉะนั้นเลี่ยงน้ำดีกว่าครับ เพราะน้ำเสีย drop เห็นไหมฮะ กระบวนการมองปัญหาไม่ใช่เป็นอุปสรรคครับ มองปัญหาในเชิงของการที่จะทำให้เรามีแนวทางอะไรเพิ่มขึ้นได้อีกบ้างครับ ดังนั้นก็เมื่อไหร่ที่เราผสม logical thinking กับ lateral thinking เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมโยง สอง ความคิดนี้นำไปสู่แผนธุรกิจของเราได้ หรือนำไปสู่การพัฒนาธุรกิจใหม่ๆของเราได้ครับ เมื่อไหร่ที่เราเกิดความเข้าใจจุดนี้แล้ว ก็จะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ว่าคำว่านวัตกรรมคืออะไร นวัตกรรมไม่ได้สิ่งประดิษฐ์เพียงอย่างเดียวครับ นวัตกรรมอาจจะหมายถึงกระบวนการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป นวัตกรรมอาจจะหมายถึงสินค้าและบริการที่ต่อยอดจากเรื่องเดิมๆ นวัตกรรมอาจจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ในการเข้าทำการตลาด และหรืออาจจะเป็นธุรกิจใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีมาก่อนก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมก็จะทำให้เราสามารถสร้างธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นครับ เป็น Business Development ได้ไม่ยากครับ แน่นอนครับ ในแง่ของการพัฒนาธุรกิจด้วยแนวคิดนวัตกรรมนี้ ก็จะใช้เรื่องของ Design Thinking Process ครับ ของ Stanford D School นะครับ มาใช้เป็น guideline ครับ คงไม่ได้ทำเรื่องของ Design Thinking ทั้ง Process แต่ใช้กระบวนการ Design Thinking มาลองทบทวนดูครับ และสร้างความเข้าใจว่า อ๋อ แล้วเราจะทำไงให้กรอบความคิดของเรามีเชิงของนวัตกรรมอยู่เรื่อยๆครับ นำไปสู่เรื่องของการพัฒนาธุรกิจที่เราตั้งใจไว้ครับ ตรงจุดนี้ครับ ตอนทำแล้ว Design Thinking เขาบอกว่า พอเราได้แผนธุรกิจออกมาหรือธุรกิจใหม่ๆออกมาแล้ว อย่าเพิ่งกังวลครับว่าจะดีหรือไม่ดีครับ ให้เรานำไป test ครับ เป็นเรื่องของ prototype แล้วก็ test ก็จะทำให้เราเข้าใจว่า อ๋อ การที่เราคิดออกมาได้เร็ว และก็ทดสอบเร็ว ก็จะทำให้เรามีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องครับ งั้นความคิดเชิงสร้างสรรค์และสร้างนวัตกรรม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาธุรกิจ ของเราก็จะเกิด ง่ายขึ้นครับ เพื่อให้เราไม่กังวลกับแผนพัฒนาธุรกิจเราควรจะต้องฝึกคิดเชิงสร้างสรรค์และ นึกถึงนวัตกรรมอยู่บ่อยๆครับขอบคุณมากครับ